ธุระอะไรอย่างคุณอ่ะ
ละหาอาหารปวกหิว
พอแล้วอาหารเยอะเกินตายแล้วเนี่ยผม
แม่มดกับไอ้สัตว์ประหลาดมันต่อสู้กันอ่ะ
ในนี้ถ้ำโคตรจะซับซ้อนเลยอะ
เอ๊ะขาผมก่อนโอเค
ถ้ำโคตรซับซ้อนเลย ถ้ำอะไรวะเนี่ย คนที่เขาเมากาวเลย
เดี๋ยวตบหัว
ไม่ได้เมาอ่ะอ้วกแตกอ่ะ มันจะเมาเลย
นอนแล้วไม่นอนเดี๋ยวตบหัว
ขอบคุณถ้าใครเห็นแล้วเมาผมขอโทษด้วยขนาดคนทำก็ยังเมาเลย
ไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไรนะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
ก็เป็นไรอ่ะอยู่ก็บอกไม่พูดพูดพูด ไปทำอะไรมาแล้วเนี่ย
ปวกยังไม่ได้พูดปวกยังไม่ได้พูด creeper มันจะระเบิดบ้านปวก แล้ว creeper มันจะระเบิดร่างคุณ จบนะ
อ่ะฮะ
ระเบิดไปแล้ว
เมื่อก็ระเบิดไปหลายรอบแล้วนะตอนเปิดคลิปผมก็โดนไปหนึ่งครั้งแล้ว ไม่แปลกใจหรอก creeper มันก็ ทำไปด้วยก็งานของเขาอะนะ ปกติแล้วคนดูบ่อยมากเลย เดินแบบมันชินไปแล้วอะ
Barbie girls in the Barbie girls
ผมต้องโดน creeper ระเบิดทุกครั้งอ่ะคุณรู้ไหม ทำไมเรามีอะไรฝังใจกับ creeper วะเนี่ย creeper
ผีหลอกวิญญาณหยอน ผีหลอกวิญญาณหยอน
เอ้บอย
สวัสดีครับผมผี
บัดดี พวก
ปวกยำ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 
นี่
ปวกเหนื่อยมาก
ตายไปจ้า
ปวกเกลียดพวกชั่วบาปนะ ปวกไม่ได้ว่าใครเลยนะเมื่อกี้
ไม่ได้ว่าใครคุณนั่นนะ
ใช่ปวกไม่ได้ว่าใคร
แน่ใจ
ปวกกำลังฟาร์มหินอยู่
คุณแน่ใจแล้ว ผมรู้นะคุณพูดอะไร
อะอะไรปวกอันนี้
ผมมีพลัง
คุณมาบ้านปวกเนี่ยแล้วเห็น
บาบราไม่มีอะไรหรอกตามจริง
อันนั้นมันคือที่ฟาร์มหินของปวกเองนะ
มันก็ทำไปสิ
มันเป็นรูหินอะ ใช่มันว่างๆดูโล่งๆไม่มีอะไรอย่างมันบ้าน มันเป็นที่ขุด นั่นเอง ง่าย
โคตรจะมืดทึบเลยโคตรมืดเลยอะไรวะเนี่ยที่นี่ไม่เห็นรู้จักมาเลยนี่มันทำให้ผมรู้จักไหมเนี่ยไม่มาครับผมเล่นไหมเนี่ย เกมอะไรวะ ไม่เห็นรู้จักเลย ทำไม มันดูซับซ้อนอย่างเงี้ย ผม ไม่ใช่เกมที่ผมรู้จักเลย เกมอะไรวะเนี่ย คือไม่ครับผมถึงมันถึงทางไปอย่างนี้ได้วะเนี่ยปกติมันไม่เป็นขนาดนั้นนะ
ปวกอยู่ปกติ
ถึงจะดูมันเล่นมานานแล้วเถอะนะแต่มันก็ยังไม่ชินอยู่ดีอะ
ยำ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  มองหน้าหาเรื่อง ต่อยแม่ง
ไปต่อยแล้วน่ะ
มาพี่ไม่ได้ต่อย ไม่
ก็ต่อยเลยรออะไรอ่ะผมไม่ได้ว่าคุณหน่อยคุณซัดน้ำเลย เฮ้ยไอ้ผีนี่
ตายแล้วอ่ะ ตายแล้ว ตายแล้วอ่ะ
ไอ้ผีเราวิญญาณหลอนไอ้ผีหลอก
สมหน้า
สำหรับแม่อยากมาดูไหม
ผีสมหน้าผี
คุณไม่คิดเหรอถ้าคุณอยู่
สมน้ำหน้าผี
ถ้าโอ้โห ก็พอขอบคุณที่บอกนะ
ตก หัวทิ่มเลย
ไอ้ผีนี่มันโคตรน่ารังเกียจเลย ไม่ได้อะไรนะ มันเดินมาแล้วมันแบบมันมาทางไหน
เก่ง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 
มันก็จับสแกร์ผมไอ้ผีนี่ตายไปซะ โคตรน่ากลัวเลยมาครับ
ลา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 
คงแบบ คุณต้องมีความชำนาญพอตัวในการช่วยรอดไอ้ผีอีกแล้วเหรอ ไอ้ผีเราวิญญาณหลอน
ไม่รู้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 
ข้าโคตรเกลียดเองเลยว่ะ
ไม่รู้เรา
ชิปแล้วไอ้สกอร์ตูดเลย
ฮะไปชั่วแบบ
สกอร์ตูดออกไป
What is this? What is name?
มองหน้าไม่ตาแดงๆไม่ใจไม่ได้หรอกนะ
บ้าเลย บ้าหรือเปล่าใช่
เออเขาบอกหัวมันที
ยำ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 ปวก
ยิ่งดูนะ
หิวจังเลย
ว่าข้างหลังบนนั้นก็มีหินดีๆเนี่ย
ว่าใช่ไหม
ข้างบนนั้นหินก็น่าจะสนใจ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ปวกกินไม้อยู่อ่ะ
ขอได้ไหมอ่ะมาเยอะเกินไปแล้ว
ไอ้ปวกจะกินนะ ไม่ปวกก็จะกินไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมต้องด้วยไม่ได้อ่ะ
ก็ปวกจะกินจบ กินนะกินนะ นะ มานะโอเค thank you so much
Thank you so much เลยครับ
ยำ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  อร่อย แซ่บหลาย เข้ามา
เฮ้ยนั่นผมสร้างอะไรมันมาแล้ว
เงียบเงียบเงียบ
เอ๊ะอะไรวะ
แม่ปวกมา
ตีตูดผม ผมเกลียดที่นี่
เกลียดปวกก็
เฮ้ย เล่นแล้วมัน อีโคตรหัวร้อนนะ มันหัวร้อนนะมันหัวร้อน คนกวนโอ้ยใช่ไหมเนี่ย กวนโอ้ยไปเนี่ย
อร่อย